นะนำ ระบบซ่อมออนไลน์นะครับที่ปรับใหม่นะครับ ก็อันนี้เป็นปรับ ปรับหน้าตาก่อนนะครับ คือ ครั้งแรกที่ทำแล้วมันไม่ ไม่ไม่ friendly กับ user เท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนนะครับ ก็ให้ซ่อน ซ่อนลายเซ็นไว้ก่อน หน้าเดิมจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ รุ่นอะไรก็ พึบพึบอ่า หมายเลขซ่อม เอช พี ขีดหนึ่งหนึ่งศูนย์ขีด เค แอล หน่วยงานที่ซ่อม อ่า อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อัพรูปภาพ สองภาพให้อัพได้สองภาพนะครับ ก็จะมีภาพก่อนซ่อมกับภาพหลังซ่อมนะครับ แล้วก็จะให้ตรวจทานก่อนนะครับ คือให้ ปรับ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ไม่ได้ปรับ ยู ไอ อย่างเดียวก็คือ User Experience นะก็คือว่า ข้อมูลนี้ถูกต้องไหม แล้วจะ ต้องการที่จะเซ็นไหมนะครับ ถ้าต้องการจะเซ็นเนี่ยก็ให้บันทึกก่อนแล้วค่อยเซ็น นะครับ ถ้าไม่ต้องการจะเซ็นก็ยังไม่ต้องบันทึกนะครับ อันนี้ผมต้องการที่จะเซ็นเนาะ ผมก็กดบันทึกนะครับ พอกดเสร็จปั๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ ปุ่มจะเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเกิดสถานะการทำงานขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็กำลังบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็มีไฟล์ ที่เอา อัปโหลดขึ้นไปนะครับ อ่า บันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ตรงที่เซ็นชื่อจะเด้งขึ้นมาแล้วตรงนี้จะเคลียร์หมดนะครับ ปุ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ยังเลือกสีได้เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคเนาะ เคลียร์หน้าจอ ปึ๊บ อ่า สมมติว่าคุณเอาสีม่วงอย่างเงี้ย คุณก็บันทึกนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือตัวลายเซ็นก็จะหายไปเนาะ ตอนนี้มันก็ gen พี ดี เอฟ gen พี เอ็น จี แล้วก็ ส่งออกไลน์นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังออกไม่ได้เนาะ มันก็จะเป็นแค่การเอาหน้ากากมาให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค อันนี้ระบบนี้มีสอนนะครับ สอนทุกท่านเลยที่สนใจเรียน Basic Google Apps Script กับKRUAUN JAIDEEนะครับ สวัสดีครับ